มื้อนี้เฮาไปเบิ่งการช่วงเฮือออกพรรษาอยู่ที่ปากลายครับ วันที่ 17 เดือนตุลาคม 2567 ครับ ก็มานั่งเฮือนำกันทั้งหมดแปดคนครับ มีโชเฟอร์ชื่อนายโดนะครับ เป็นโชเฟอร์ เป็นกัปตันเฮือครับ มื้อนี้ครับ ขณะนี้ก็ฮอดแล้ว ฮอดเมืองปากลายแล้วครับ ฮอดเมืองปากลายแล้ว เมืองปากลายนี่เป็นเมืองเมืองหนึ่งครับ อยู่น้ำโสงครับ น้ำโสงก็ขึ้นกับเมืองปากลายครับ ห่างจากตัวเมืองปากลายเนี่ยครับ บ้านน้ำโสงก็ประมาณ 4-5 กิโลนี่นะครับ แล้วก็ไกลเรื่องหม่องช่วงเฮือแล้วครับ ได้อีกน้อยเดียวครับ บัดนี้ก็ถึงสถานที่แข่งเฮือแล้วครับ ถึงแข่งเฮือแล้ว แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ลาวเพิ่นบ่ให้ไปไกลครับ บ่ให้ไปมอ ยังอยู่ไกลอยู่ครับ เพิ่นให้เบิ่งไกลๆ ครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เอาเฮือไปขวางทางครับ นี่ครับ เบิ่งไปนะครับ เบิ่งไปใต้พุ้น เฮือช่วงกำลังตั้งแคมป์เต็มไปหมดแล้วครับ กองเชียร์กองเมี่ยงเยอะแยะเต็มไปหมด ขณะนี้คณะกรรมการกำลังสิปล่อยเฮือแล้วครับ คู่แรกนะครับ คู่แรก ก็เวลา 9 นาฬิกาเศษๆ ครับ อ้าว เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว อันนี้เป็นฝีเฮือแม่ญิงครับ ฝีเฮือแม่ญิง จักว่าบ้านใดต่อบ้านใด เพราะว่าเฮาอยู่ไกลครับ เพราะว่าเฮาอยู่ไกล สูสีกันครับ สูสีกัน สองหำ สีเหลือง สีเหลืองแพ้แล้ว สีเหลืองตามหลังแล้ว สีน้ำเงินออกก่อนครับ สีน้ำเงินออกก่อน นี่ อันนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับเนี่ย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ ทั้งหมดกางเต็นท์อยู่พุ้น อยู่เทิงตาฝั่ง โอ้ย คนเป็นพันนะครับ คนเป็นพัน
กันขึ้นแล้วพ่อตา
ฮะ
กันขึ้นแล้ว
สีเหลืองของใดนะ สีเหลืองอะ สีเหลืองของทีมใด ขณะนี้เฮาก็ขี่เฮือเข้าหาฝั่งแล้วครับ ขี่เฮือเข้าหาฝั่งแล้ว ไปถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอเอาขณะช่วงเฮือครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ตอนเที่ยงก็ได้ข้ามไปฝั่งตรงกันข้ามครับ โอ้ นั่นครับ แล้วก็อันนี้ก็ นี่คือกัปตันเฮือของเฮานะครับ กัปตันเฮือของเฮานะครับ ครับ